ตอนนี้เราอยู่ที่ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอ้าวทำอะไรนะทำอะไร เอาไป ไป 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 ไป
ปันคุณทีวี
ครับสวัสดีครับวันนี้พามาเที่ยวบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูสัตว์น้ำกันแล้วก็มาดูโชว์นะครับวันนี้ก็จะมีโชว์อะไรให้ดูบ้างนะ ตามกันมาเลยครับ ทางเข้านะครับก็มีอาหารขนมเยอะแยะเลยไม่ต้องเตรียมมาจากบ้านครับมาซื้อที่นี่ เป็นไงทำอะไรกัน
เธอพี่น้องนั่งด้วยลูก
หิวใช่ไหมก็หายเลยแล้ววันนี้อากาศ ก็ อบอ้าวเล็กน้อยนะครับ ดูท่าดูท่าดูท่าทำอะไรเนี่ยฮะ <laughs> ทำอะไรมากินน้ำตรงก้นแม่เนี่ยนะ นี่เป็นรอบการแสดงนะครับการแสดงประดาน้ำให้อาหารปลานะมีแต่ละรอบเลย วันนี้เราเพิ่งถึงบึงฉวากประมาณสัก 11 โมง เรามาถึงเราก็ต้องมาเช็คอินก่อนนะครับแล้วก็ซื้อตั๋วตรวจอุณหภูมิวัดไข้กันด้วยนะครับ ส่วนราคาตั๋วนะครับนี่ก็มีผู้ใหญ่ 30 เด็ก 10 บาทเอง รายละเอียดตามนี้เลยนะครับส่วนผู้สูงอายุก็โชว์บัตรประชาชนแล้วเข้าฟรี Say hello ก่อน say hello <laughs> ทีนี้ไม่กลัวไม่กลัวเฮ้ยน้องคุณไม่กลัวจระเข้ด้วยอ่ะ เรามาถึงกันแล้วนะครับตอนนี้เรามาถ่ายตรงจุดเช็คอินนะนี่ ที่นี่มีจุดเช็คอินเยอะแยะเลย ได้พัดมา ไปแล้วเราเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวไม่ทันการแสดง
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าปลากัดมันก็กัด
อย่าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวปลามันกัดเอา ปลากัดไทยเห็นไหมลายธงชาติเลยเห็นไหมล่ะ สวยนะ โอ้นี่ปลาไหล นี่ปลานีโม่หนูก็เห็นปลานีโม่ยังครับเห็นแต่ในการ์ตูน ตัวนี้ทำไมหน้าตาน่าเกลียดจริงๆ <laughs> อุ้ยปลาตัวนี้ชื่อแปลกมากนะปลาผีดำนะดูสิ โอ้มันสะท้อนแสงนิดนึงดูดิ ปลาผีดำดูดิ ปลาตัวนี้เขาเต้นอยู่หรือเปล่าเนี่ย เขาเต้นจำบะอยู่วะเนี่ย ไม่ไปไหนเลยโอ้แต่หนวดอุ้ยเขาอึเขาอึดูดิ ดูท้องดูท้องเขาหรือว่าเขาคลอดลูกเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยเห็นท้องป่ะเห็นท้องป่ะเนี่ย ดูสิเป็นอึเขาหรือเปล่า ไปแล้วเขาอายเขาอาย อะไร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 ไหนไหน นี่ไง โอ้ ขึ้นป่ะขึ้นไปดูใกล้ๆนี่ปลาเทโพ เห็นไหมปลาเทโพดูตัวเบิ่มเลยเห็นไหม โอ้
อ้วนอ่ะ
ให้พาเด็กๆมาดูเนี่ยเรียนรู้
ตรงนี้เหรอ
ปลาตัวใหญ่มากเลยโอ้โห ใหญ่มากเลยดูดิใหญ่โตมากเลยอ่ะเคยเห็นป่ะผมเคยเห็นป่ะ เนี่ยแต่น้ำใสๆนะ น่าลงไปเล่นมากเลย โอ้โหนี่เทียบกับมือเตี่ยนะเทียบมือเตี่ยนี่ ใหญ่มากๆเลยอ่ะดูสิ เนี่ยอันนี้เหมือนเราดำน้ำอยู่เลยเห็นไหม บุ๋ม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 โอ้ จับหาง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  เขาลอยตัวนี่เขาดูอะไรอยู่ มันมีอะไรเนี่ยมันมีอะไรเนี่ย <laughs> เขามองอะไรมองแอร์เหรอหรือว่ามองตัวนี้ มองตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะ ครับ
มีปลาเยอะๆมากเลย
ไหนเราไปดูซิไหนมีปลาเยอะแยะมากเลยอะ
ตัวนี้
เคยเห็นเคยเห็นใช่
เคยเห็นในเกม
อ๋อ
เคยมี
อืม
มีคุณต้องการให้ไปทางโน้น
ไหนไหนไหนตามดิตามดิ หนูไปเห็นอะไรมาถึงตื่นเต้นขนาดนั้นเดี๋ยวโอ้โหเดินไปไกลเลย นี่ระหว่างทางหนูจะรีบเดินไปทำไม นี่ฟังเสียงร้องปลาม้ากดปุ่มตรงนี้ กดเลย มีลำโพงอยู่บนเห็นไหม นี่ฟังเสียงฟังเสียง โอ้มันให้เสียง คล้ายๆเสียงตดปันผลเลย <laughs> เนาะ เหมือนเสียงฮึด ฮึด ฮึด
เหมือนหายใจเลย
โอ้ปลาตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยเหมือนเราดำน้ำเลยนะบุ๋ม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  อะไรครับ แป๊บหนึ่งสิแป๊บหนึ่ง ค่อยๆนี่ดูดิ โอ้ยเหมือนงูอ่ะ เนี่ยเหมือนงูมากเลยเนี่ยดูหน้าสิ ดูหน้าเขาดิอุ้ยตาโปนโปน
อุ้มหน่อยมองไม่เห็น
อะไร นี่แต่โอ้โหแต่ละตัวนี่น่ากลัวเลยนี่ วิปากเขาเป็นแผล ปากเขาเป็นแผลแสดงว่าว่ายโดนชนกระจกแน่เลยเห็นไหม ปากเขาเป็นแผลดูดิ ไหนตัวนี้ล่ะ โอ้ย หลับมั้ง
ทำไมคนตาย
หน้านิ่งเลย ไป
ไฟด้วย จ๋า อยากไปดูไฟด้วย
โอ้นี่นี่สุ่มนี่คือมหาสมบัติ สมบัติอยู่ใต้น้ำเห็นไหมปลาพวกนี้คอยเฝ้าอยู่
เฮ้ยปีศาจดูสิ
เนี่ยเห็นไหม
เขาเคยเอาไปจับปลา
ใช่ใช่ใช่
แม่จ๋า แม่ดูสิพี่จ๋า
เห็นแล้วแต่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
จับเลย
ฮะ ไปไป เพิ่งเข้ามาจะลงไปทำไม
มีคุณอย่าไปรอ
เอาอะไรอะไร อะไรอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยดูปลาตัวนี้สินี่ เหมือนของเล่นเลยอ่ะ เห็นไหม โอ้ยเหมือนของเล่นเลยอ่ะ <laughs> ถ่ายเข้าไปในปากเขาสิมีอะไร เขาหายใจทางเหงือกนะปลาพวกนี้รู้เปล่า ดูผืนน้ำข้างบนเนี่ย น้ำเขาใสๆเลยเขาดูแลดีมากๆเลยนะครับที่นี่ เรามาดูอ่างปลาฉลามกบนะ เขาบอกห้ามจับนะ โอ้ดูความหนาของตู้กระจกสิ เกือบ2 นิ้วอ่ะ น้ำสะอาด นอนอยู่ข้างในนี่ปลาฉลามกบ นี่เป็นวิวัฒนาการการกำเนิดของจระเข้นะครับนี่ไข่ จระเข้จะแบบนี้เหมือนไข่เป็ดเลยอะแต่มันจะออกเรียวๆยาวๆกว่า ครับหนึ่งนะอันนี้เขา ของจริงนะเนี่ยแต่เขาสตาร์ฟเขาไว้ ให้เราศึกษา นี่เขาดองเขาไว้นี่ เสร็จแล้วเขาก็จะโตเป็นอย่างนี้ คล้ายๆตุ๊กแกเนาะแต่ตุ๊กแกหัวจะโตกว่า จากรูปนี่จระเข้อายุแค่30 วันนะ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> นี่ไงเจอดารา ดาราใน เขาชื่ออะไรดอลลี่ป่ะ ดอลลี่ เจอดาราเจอดารา
ไป
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในอุโมงค์ปลาน้ำจืดนะครับไปแล้ว นี่ มาแล้วก็ถ่ายรูปกันใหญ่เลยเนี่ย อะไรเนี่ยจะสไลเดอร์เหรอเนี่ย <laughs> เห็นมันลื่นๆใช่ไหม เห็นมันลื่นๆเอาละเอาละเอาละ <laughs> ทำอะไรเนี่ยฮะ มันลื่นนะ ดูเขาตั้งท่าถ่ายรูปแหม <laughs> มาดูเขาให้อาหารปลานะครับ ดูสิดูสิโอ้โห ปลาลุมเลยปลาลุมเลยเนี่ยเห็นไหม เป็นไงบ้างเพลินเลยไหม เพลินเลยไหม พี่เขาเก่งมากเลยเห็นไหมนะ ในส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับนี่มีไว้ให้นักท่องเที่ยวบริการฟรีนะครับเนี่ยแล้วก็มีรอบการแสดง โชว์จระเข้วันนี้เรามาสายหน่อย เลยไม่ได้ดูเลย เอาละเอาละไม่ได้เชิญครับ <laughs> เห็นแล้ววิ่งเข้าหาเลยฮะจะเล่นเหรอจะเล่นเหรอ ฮะ สักหน่อยนึงก็ยังดีอ่ะ อ๋ออันนี้ก็เป็นบ่อปลาคราฟนะ ก็ไปซื้ออาหารเป็นขวดนมนะมาให้เขากิน <laughs> นั่นไปต่อยเขาอีกไปต่อยเขาอีก <laughs> สู้เขาได้เหรอ สู้เขาได้เหรอ เขาเป็นยอดมนุษย์ใช่นะไปเดินดูโชว์จระเข้กันนะครับมาเดี๋ยวเขาใกล้แสดงแล้วดูดิบ่อจระเข้เป็นไง นี่ไงคนนอนอยู่อย่างนี้เห็นไหม สงสัยอ่ะตรงนั้นคือสิ่งใด มันเหมือนหางจระเข้เลยมันกัดกันเหรอแล้วทำให้หางมันขาดอ่ะดูดิ
ยิ้มหวานๆโบกไม้โบกมือให้น้องๆหนูๆด้วยเอาไปไป ได้ที่ในทางเร็วการในวันตัดสินใจใหม่ไม่รอช้าว่าแล้วก็ทิ้งไม้ ค่อยๆคืบคลาน เปิดปากมาบังแล้วยกเข้าไประวังนะครับอย่ากัดครับผมหันหน้ามาเข้าไปโบกไม้โบกมือเอาไปไป ได้ที่ในทางเร็วการในจังหวัดตัดสินใจไม่รอช้าครับว่าแล้วก็ทิ้งไม้นำพิสาค่อยๆยัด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 เข้าไปนิ่งนิ่งนิ่งยิ้มหวานโบกไม้โบกมือด้วยเอาไปไป น้ำใจดีๆครับน้ำใจงามๆต่อนักแสดงของเรานะครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปไป